ส่องมหกรรมหั่นราคารถยนต์ไฟฟ้า อี วี ในไทย ลดจัดหนักหลักล้านบาท อัดแคมเปญเร้าๆก่อน Motor Expo ปลายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ อี พี นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะพาทุกคนมาชมแคมเปญจากค่ายรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นต่างๆ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เนี่ยแต่ละแบรนด์อัดแคมเปญลดราคาจัดหนักกันเลยทีเดียว หลายๆคนนะครับที่รอรถยนต์ไฟฟ้าที่เปิดตัวกันแล้ว กับราคาพิเศษก็อาจจะไม่ต้องรอถึง Motor Expo ปลายปีนี้ก็เป็นได้นะครับ ส่วนจะมีแบรนด์ไหนรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับขอเริ่มที่แบรนด์ byd กันก่อนเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้ทาง r e w e byd Thailand ก็อัดแคมเปญลดจัดหนักสำหรับ byd หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น byd Atto ทรี รุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ไปจนถึงรุ่น เอ็กซ์ เท็น นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท โดยทั้ง byd Dolphin และ byd Atto ทรี นะครับ ยังมีการแถม Home Charger และฟิล์มเซรามิก พร้อมสิทธิประโยชน์จาก r e w e Care ส่วน byd Sealion เจ็ด นะครับ ก็ยังคงตรึงราคาให้อยู่ในช่วงเดียวกับ Motor Show และ Motor Expo นั่นก็คือราคาเริ่มต้นรุ่นพรีเมียมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น All Wheel Drive Performance อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งจะไม่แถม Home Charger นะครับซีดานไฟฟ้าอย่าง byd Seal ก็ยังคงตรึงราคาสำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบสี่ รุ่น Dynamic นะครับ ราคาเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นพรีเมียมราคาเหลือ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และรุ่น Performance ราคาเหลือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งลดสูงสุดถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยทีเดียวฝั่งของ mg Thailand นะครับ ก็ยังคงมีการทดเวลาสำหรับแคมเปญ mg อี พี Plus กับราคาพิเศษที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมรับข้อเสนอพิเศษต่างๆจาก mg ส่วนอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ mg Maxus ไนน์ ที่มีรุ่นย่อยใหม่นั่นก็คือรุ่น Plus ราคาถูกกว่ารุ่นท็อปเกือบล้านนะครับ โดยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยมีการปรับเปลี่ยน detail ใหม่หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟ ดี อาร์ แอล ใหม่ ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วลายใหม่ ม่านบังแดดประตูสไลด์สำหรับผู้โดยสารแถวที่สอง รองรับ วี ทู แอล ถึง หกจุดหก กิโลวัตต์ เบาะที่นั่งแถวสอง Captain Seat ดีไซน์ใหม่ โดยขุมพลังนะครับมากับมอเตอร์ พละกำลัง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาด เก้าสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งไกล ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ มาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ฝั่งของ Great Wall Motor Ora นะครับ ก็มีการปรับราคา Ora Good Cat จี ที ส่วนลดสูงสุดถึง สองแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ โดยราคาเหลือ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนซีดานไฟฟ้าอย่าง Ora ศูนย์เจ็ด นะครับ ส่วนลดจุกๆถึง ห้าแสน บาท โดยรุ่น Performance All Wheel Drive นะครับ ราคาเหลืออยู่ที่ เก้าแสนเก้า หมื่นเก้าพัน บาท ทางฝั่งของ Chery ก็ไม่น้อยหน้านะครับ มีส่วนลดสำหรับ Jaecoo หก EV สูงสุดถึง สองแสน บาท ซึ่งเป็นรุ่น Long Range All Wheel Drive โดยราคาเหลืออยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับ มีการปรับราคาเหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น Long Range ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าหั่นราคากันจัดหนักจริงๆนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า อี วี จีนในช่วงนี้คราวนี้เรามาดูแคมเปญจากรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอื่นในประเทศไทยกันบ้างนะครับ ขอเริ่มที่แบรนด์ Lotus กันก่อนเลยนะครับ โดยช่วงเปิดตัวแรกๆสำหรับ Lotus Emeya ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง หกล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งตอนนี้นะครับ มีการปรับราคาใหม่สำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบหก ซึ่ง Lotus Emeya รุ่นเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือ Lotus Emeya หกร้อย ราคาเริ่มต้นเพียง สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น โดยมากับมอเตอร์ไฟฟ้าคู่พละกำลังสูงสุด หกร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะทางการวิ่งไว้ที่ หกร้อย กิโลเมตรต่อหนึ่งการชาร์จ ส่วน Lotus Eletre นะครับ รุ่นเริ่มต้น นั่นก็คือ Eletre S ก่อนหน้านี้เปิดราคาอยู่ที่ ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท สำหรับโมเดลปี สองพันยี่สิบหก นะครับ มีการปรับราคาใหม่ โดยรุ่นเริ่มต้น นั่นก็คือ Lotus Eletre หกร้อย ราคาอยู่ที่ ห้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท ก็ถือว่าปรับสเปคใหม่แล้วลดไปเยอะเหมือนกันนะครับ ฝั่งของ Mercedes-Benz กันบ้าง ซึ่งรอบนี้นะครับ Mercedes-Benz มีส่วนลดจัดหนักสำหรับรุ่น อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic ลดราคาไปถึง สามล้านหนึ่งหมื่น บาท โดยราคาจาก เจ็ดล้านสองแสน บาท เหลือเพียง สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ซึ่งยังคงมีการรับประกัน warranty และฟรีค่าบำรุงรักษานาน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทาง ซึ่งก็ถือว่ารถยนต์ไฟฟ้า อี วี จีนนะครับ น่าจะลดราคาได้ไม่ขนาดนี้แน่นอน เพราะยังไม่มีรุ่นไหนราคาเกิน สาม ล้าน ที่จำหน่ายในประเทศไทย ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถือว่าลดเยอะมากๆ โดยลดถึง สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเปรียบเทียบกับ Ora ศูนย์เจ็ด ซีดานไฟฟ้า ที่มีการปรับราคาลดถึง ห้าแสน บาทนะครับ ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วลดเพียง สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ก็ยังว่านะครับสำหรับ Mercedes-Benz อี คิว เอส ห้าร้อย โฟร์ เมติก เอ เอ็ม จี Dynamic ก็ได้เปิดตัวมาในประเทศไทยระยะหนึ่งแล้ว แต่เทคโนโลยีก็ถือว่ายังไม่เก่านะครับสำหรับรุ่นนี้ ส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ อย่าง Mercedes-Benz อี คิว อี สามร้อย ซีดาน รุ่นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ มีการปรับราคาจาก สามล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เหลือ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท Mercedes-Benz อี คิว อี สามร้อยห้าสิบ suv เอ เอ็ม จี Dynamic ปรับราคาจาก ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สามล้านเจ็ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนรุ่น Light หรือว่ารุ่นรองท็อปนะครับ มีการปรับราคาจาก ห้าล้านสามแสน บาท เหลือ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท และรุ่นเริ่มต้นจาก สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท เหลือ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น Mercedes เอ เอ็ม จี อี คิว อี ห้าสิบสาม โฟร์ เมติก Plus นะครับ ปรับราคาจาก ห้าล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท เหลือเพียง สี่ล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ฝั่งของ Audi นะครับ ก็มีแคมเปญพิเศษเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Audi คิว ซิก e-tron ซึ่งเพิ่งนำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยเมื่อปีที่แล้วเองนะครับ ตอนนี้มีการปรับราคาแล้วโดย Audi คิว ซิก e-tron รุ่น Performance นะครับ จากราคา สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Audi คิว แปด e-tron นะครับ ก็มีการปรับราคาจาก ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือ สี่ล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และ suv ไฟฟ้าอย่าง Audi คิว แปด e-tron Sportback นะครับ มีการปรับราคาจาก ห้าล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียง สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็เรียกได้ว่ารถยุโรปนะครับ ลดกันเป็นหลักล้านเลยทีเดียว ในแต่ละรุ่น ส่วนตัวนะครับมองว่าหลายๆรุ่นที่มีการอัดแคมเปญในช่วงนี้ ในมหกรรมยานยนต์ปลายปีอย่าง Motor Expo สองพันยี่สิบห้า อาจจะไม่ได้มีการปรับราคาอีก หรือปรับราคาก็อาจจะไม่มากนะครับ ซึ่งเร็วๆนี้นะครับ หลายๆแบรนด์ก็กำลังจะมีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ คิดว่าในช่วงงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ไฮไลท์น่าจะอยู่ที่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆ ที่จะเปิดตัวหลังจากนี้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND The future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed. We're on the NEOTECH_THailand.